ถึงเขาจะดูดี แต่ฉันก็ไม่เคยพิศวาสเพราะฉันไม่อยากดองกับคนที่มองคนไม่ใช่คนเฮ้ยเฮ้ย อีเปรี้ยว อีเปรี้ยวผัวสิบ
ชอบเหรอ
ชอบอะไรครับ
คนที่ชื่อเปรี้ยวนั่นไง
เปล่าครับผม
ดีแล้ว อย่าไปสนใจอะไรมากมายเลย ผู้หญิงแบบเนี้ยเอาไปคั่วเล่นๆก็พอแล้ว
คืนนี้อย่าล็อกประตูนะคะ เพราะมันไม่มีอะไรเลย ที่สกอยอย่างแกจะอยู่เหนือฉันได้ คืนนั้นเขาอยู่กับฉัน อีชั่ว อยากมีแฟนดีๆดันเจอแต่ผู้ชายเฮงซวย
แม่บอกแล้วว่านางอ้อนน่ะมันร้าย
เหมือนฉันจะเป็นอีกคนที่รอเธอตรงนี้ ไม่รู้สักทีว่าพอจะมีสิทธิ์บ้างไหม ยอมให้
ฉันเตือนแกนะปี อย่าไปยุ่งกับผู้หญิงแบบอีเปรี้ยวผัวสิบนี่
ยอมให้
ถึงจะไม่เคยได้อะไรสักอย่าง แต่ฉันก็ไม่เคยแย่งแฟนใคร
ยอมให้แล้วเพราะคำว่า
ผัวสิบแบบแกอะถ้าอยากรวยไวๆอะไปขายตัวสิ
แต่อยากเล่นกับไฟ
Max ความบันเทิงที่ใช่ เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทยครบทุกเรื่อง